อันนี้ก็ผมก็ตกลงกับทองใหญ่ไว้แล้ว
ไม่ใช่ก็บอกเขาแค่นี้ชัดๆอ่ะ
อืม
สองคำง่ายๆขอบคุณบอกเจครับเรื่องนี้ผมมั่นใจตัวผมเองเพราะว่า
อืม
ทางทองใหญ่ก็เป็นตัวพายกับผมใช่ไหม
ฮะ
เขาเป็นคนจัดการเรื่องเงินผมไม่เกี่ยว
อืมไม่เกี่ยว
แล้วก็เรื่องเทคนิคผมรับผิดชอบ แล้วผมมั่นใจว่าผมทำสำเร็จ แล้วผมใช้เครื่องของหัวเว่ยซึ่งมันเชื่อมต่อกันได้แค่นี้ นะแค่นี้บอกเขาชัดๆแล้วก็คุณเจจะต้องการให้ผมซื้อไอ้คอเบิร์ตซื้อทางไหนครับราคาต้องยุติธรรม
อืม
แค่นี้เอง
อืม
ง่ายๆใช่ไหมสิ่งไหนที่ไม่ยุติธรรมผมว่าสูงเกินไปเราก็ให้การเมืองไปแล้วเยอะแล้วตัวเลขนี้
ใช่ อืม
แค่นี้ ต้นทุนรู้ออกแฉให้มันเห็นถูกต้องไหมครับ
ถูก
ผมพูดถูกไหมชัดไหม
อืม ชัด
ใช่ไหมแค่นี้จบ ไม่ใช่คุณผมรังเกียจเขานะแต่ว่าราคามันสูงเกินไป แต่ว่าตัวการเมืองนี้เขาก็ให้การเมืองเท่านี้ผมก็ให้เท่านี้เหมือนกัน
อืม
ตัวเลขเหมือนกันครับ งบประมาณสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านเหมือนกัน
ก็เท่ากัน
ก็เท่ากัน นะแค่นี้จบ ให้คุณใจพิจารณาแล้วกันถ้าจะช่วยให้ผมซื้อโคเบิร์ตของต้องลดลงมาแค่นี้
อ่า
ง่ายๆคุณสุพจน์ผมพูดใช้ได้ไหม ฮะถ้าให้ผมช่วยซื้อโคเบิร์ต ก็ต้องอุปกรณ์ก็ต้อง
ก็ต้องลดราคาลงมา
แค่ลดไม่ลดราคาหรือลดของ
ให้ อ่า
แค่นี้จบ
ก็
ง่ายๆ
ให้มันเข้ากับงบได้แล้วกัน
ให้ สองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านโคเบิร์ตเอาผมแล้ว
อืม
แล้วผมต้องให้การเมืองทั้งหมดแล้วผมจะเอาที่ไหนมาแค่นี้พอพูดง่ายๆ
อืมอืม อืมอืมโอเค
นอกจากคุณเจช่วยผมเอาของตัดลงไปหน่อยแค่นี้เอง
อืม
ถูกต้องไหมครับ
อืม
นะ เพราะโคเบิร์ตตั้งให้คุณยี่สิบนี่ภายในสองเอ่อสองร้อยยี่สิบเจ็ดล้านให้คุณยี่สิบใช่ไหมอันนี้เราก็พูดว่ายี่สิบเราเราทำไม่ไม่การันตีอะไรมันไม่พอ
อืม ไม่พอ
ยังไงก็คุณเจช่วยตัดของออกเพื่อให้ผมทำงานได้ใช่ไหมถูกต้องหรือเปล่า
อืม
ถ้าโคเบิร์ตเจขายผมสองร้อยเจ็ดสิบสองร้อยยี่สิบเจ็ดแล้วผมให้กันมาหมดแล้วผมไม่มีแล้ว
อืม
พูดสั้นๆแค่นี้
อืม
สุพจน์คิดว่าว่าไง
แต่เขาก็อาจจะไม่รู้นะไอ้เรื่องแก้สเปคแก้ ที โอ อาร์ มันไม่ง่ายหรอก
ไม่ใช่ไม่ใช่ที่ผมพูด
ไม่ต้องพูดเลย
ไม่ต้อง
ไม่ต้องพูดอะไรไม่ต้องพูดไม่ต้อง
ไม่ต้องพูด
ไปลดของอะไรมัน
คือคุณอย่าลืมสิครับ
เออ
เขาเป็นผู้ซื้อ
เออ
ใครให้ซื้ออะไรเราตามเขาซื้อก็จบ
แล้ว
ความผิดมันอยู่ที่เรา อาจจะซื้อที่หลังก็ได้
ก็เราเรา ก็
เข้าใจผมพูดไหม
เข้าใจอันนี้ผมเข้าใจ เรามีเรามีสองร้อยยี่สิบเจ็ดอ่ะ
อืม
เราก็ไม่พออ่ะ
เออ นะ
แล้วก็ คือของหัวเว่ยเนี่ย มันมันก็ได้ราคา เพราะตอนนั้น